กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะ จากช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ สำหรับวันนี้ยายจินก็ได้ทำคลิปที่สองแล้วนะคะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเรายังทำงานไม่คอมพลีทนะคะ ยังไม่สำเร็จนะคะตอนนี้เราทำสำเร็จแล้ว เรายายจินก็จะมารีวิวตอนท้ายนะคะว่า หลังจากที่เราทำแล้วสวยงามขนาดไหนนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ มันมาทำมาชมการทำผ้าม่านของยายจินนะคะ เข้าไปดูที่ช่องยายจินพาดูพาทำนะคะ ยายจินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับยายจินนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปให้ยายจินด้วยนะคะเพื่อเป็นแรงใจให้ยายจินทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมผลงานของการติดตั้งผ้าม่านนะคะ ของบ้านหลานสาวของยายจินเองนะคะ บ้านน้องนาดานั่นแหละค่ะ อยู่ที่บ้านม่วงตึ๊ดอำเภอเมืองจังหวัดน่านนะคะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันไวๆเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ แอนแอนนะคะ กลับกล้องนะคะ ขออนุญาตนะคะก่อนนะคะ มุมนี้นะคะ เป็นมุมของ อุ้ยน้องนาดาก็เขาชอบ เข้าตลอดเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องโถงนะคะ จะสวยงามนะคะ เขาก็จะติดตั้งไฟด้วยนะคะ สวยงามเดี๋ยวเราไปกันช้าๆนะคะ แผ่นกล้องไปนะคะ มุมนี้นะคะ สวยงามนะคะยายจินขอปรับขากล้องก่อนนะคะ สวยงามนะคะหลังจากเราทำงานมากันทั้งวันแล้วนะคะ เราก็จะเออว่ามันสวยงามขนาดไหนนะคะ ยายจินก็จะพยายามจับขากล้องเบาๆนะคะ อันนี้มีมุมโซฟาสีแดงของน้องนาดานะคะ เขาเลือกมานะคะ สวยงามนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นบ้านสไตล์หลับนะคะ เป็นบ้านโมเดิร์นนะคะ น้องนาดาทักทายแฟนคลับสิคะ ยกมือหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องนาดานะคะ เขานั่งกินขนมจิ๊บจิ๊บนะคะ มุมนี้นะคะยายจินจะแพนกล้องมานะคะ ผนังเขาเป็นปูน เป็นอิฐโชนะคะ อันนี้ห้องโถงนะคะ ผ่านไปหนึ่งห้องนะคะ อันนั้นก็จะเป็นมุมบันไดนะคะ มุมบันได เป็นผ้าม่านสองชั้นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปนะคะ มีไฟมอบแมบมอบแมบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันนะคะ เมื่อกี้ยังใส่ผ้าไม่เสร็จนะคะ ตอนนี้ใส่ผ้าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ห้องครัวนะคะ พื้นเขาจะเป็นตาตารางหมากรุกสีดำขาวนะคะ อันนี้นะคะ ห้องครัวก็จะประมาณนี้นะคะ รอบๆตัวบ้านไปดูกันสักหน่อยนะคะ ตอนหน้าฝนมีต้นข้าวนะคะ จะสวยนะคะ เขียวขจีสวยงามมากเลยนะคะ อยู่กลางทุ่งนาเลยนะคะ โดดโดดหลังเดียวเลยนะคะ เจ้าของบ้านเขายังไม่ได้มาอยู่นะคะยายจินก็มาโชว์ผลงานของยายจินทำบ้านนะคะ อันนี้ห้องครัวนะคะ ผ้าม่านเขาใส่สองชั้นนะคะ เป็นสีโทนเทา ตัดด้วยผ้า ผ้าโปร่งสีขาวนะคะ สีพื้นนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้มุมห้องครัวนะคะ เราไปกันน้องนาดาจันลากเลย เดี๋ยวยายจินเดินขึ้นไปนะคะ เราค่อยๆเดินขึ้นไปชมทีละห้องนะคะ บันไดเขาจะเป็นบันไดไม้นะคะ ซี่ไม้บันไดเป็นไม้นะคะ ประตูเป็นไม้สักยายจินของยายจินขายเองแหละค่ะ อันนี้มุมบันไดนะคะ นี่อันนี้เอออยู่มุมนี้นะคะ มุมบันไดนะคะ ใส่ผ้าม่านสองชั้นนะคะ นี่มุมบันไดนะคะ ไฮไลท์อยู่ที่ผ้าม่านและหลอดไฟ สวยระยะเลยนะคะระยิบระยับมาแป๊บมาแป๊บเป็นจังหวะนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนนะคะ น้องนาดามาสาธิตไฟให้ยายจินดูสิอันนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ นี่มีไฟมับแมบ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 นะคะ สวยงามนะคะ อันนี้สำหรับห้องนอนนอกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ แต่งตัว มีห้องน้ำในตัวนะคะ ยายจินยังไม่เห็นนะคะ ห้องน้ำเขาเป็นยังไงนะคะ อ๋อ ก็ประมาณนี้นะคะ ห้องน้ำมันก็แคบยายจินก็ถ่ายไม่ค่อยถนัดนะคะ นาดาปิดประตูห้องน้ำเลย อันนี้สำหรับห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นห้องน้องนาดานะคะ ยังโล่งโจ้งไม่มีเตียงนอนไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ สวยงามนะคะ สำหรับ
ใกล้ๆห้องน้ำ
งานม่านของเรานะคะ
แล้วก็ใกล้ๆระเบียงค่ะ
โทน สี สีเทาอบอุ่นนะคะ ดูแบบสบายตานะคะ อันนี้ห้องรับแขกห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะคะ ยายจินก็จัดสรรให้หลานสาวนะคะ ราคาชิดทุนคุยกันได้หลังไมค์นะคะ ที่ ศูนย์ แปด สอง สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ร้านแพรวผ้าม่านนะคะ ร้านแพรวผ้าม่าน อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะคะ ศูนย์ แปด ส ง สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด สนใจทักมาทางเบอร์โทรนี้นะคะ ศูนย์ แปด สอง สาม แปด หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันลงไปข้างล่างนะคะผ่านบันไดไปนะคะ ซูมบันไดอีกรอบหนึ่งนะคะสวยงามนะคะ สวยงามนะคะน้องบรรดาปิดบันไดด้วย เดี๋ยวเราจะพากันไปจบคลิปข้างล่างนะคะทีมงานเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ มาชมมุมนี้อีกรอบหนึ่งนะคะห้องโถงนะคะ เราได้นำเสนอไปรอบแล้วพอดีมันผ่านนะคะยายจินก็ต้องนำเสนอไปนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่น้องนาดาเขาชอบออกซีนหน้ากล้องอยู่ตลอดอ่ะ เดินดุบดับดุบดับ
เอาขยะไปไหนวะ ขยะได้ไหน
สวยงามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมคลิปข้างล่างไปปิดคลิปกันข้างล่างนะคะ ท้ายที่สุดเราก็ต้องมาชมกัน เพิ่ง เออ อันนี้ทีมงานของเรากำลังจะเตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ อันนี้เป็นรอบๆนี่นะคะเขาปลูกต้นอะไรไม่รู้ยายจินไม่ได้สัมภาษณ์มานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะตรงหน้าก็จะเป็น ริมบึงนะคะเป็นบึงนะคะ มันสะท้อนแสงนะคะ เดี๋ยวยายจินจะมีโอกาสก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสวยงามนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อน โอกาสหน้ายายจินจะมาเสนออีกรอบหนึ่งนะกลับกล้องกันนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ